วันนี้มาโชว์เทคนิคเกี่ยวกับการหาฟังก์ชัน inverse นิดนึงนะครับ ถ้าโจทย์ให้ f 2x บวก1เท่ากับ 3x ลบ4ให้หา f inverse ของ 5 คืออย่างนี้น้องๆ พี่ป๊อปเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆ แล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่อยากให้หนูจำ ถ้าพี่ป๊อปมี f สี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยม f สี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยม พี่ป๊อปจะได้ความสัมพันธ์ว่า f inverse ของสามเหลี่ยมครับ ก็คือสลับกัน แล้วก็เป็น inverse ด้วยจะเท่ากับสี่เหลี่ยมครับ จะเท่ากับสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้เขาถาม f inverse ถูกปะเราก็ตั้งเลย จาก f 2x บวก1เท่ากับ 3x ลบ4ครับ f inverse สลับกันครับ 3x ลบ4จะเท่ากับ 2x บวก1ครับ คราวนี้โจทย์อยากทราบ f inverse 5 f inverse 5 เรามีเทคนิคก็คือให้ตัวเนี้ยให้ 3x ลบ4เนี่ยเป็น 5 ไปเลย แอบมาทดข้างนอก 3x ลบ4เท่ากับ 5 3x เอา 4 ไปบวกได้ 9 x ตอบ 3 พอเราได้ x เป็น 3 ปุ๊บ หนูแทน x เป็น 3 เข้าไปครับ หนูจะได้ f inverse 3 3 9 9ลบ4ได้ 5 ครับ2คูณ3บวก1 2 3 6บวก1ก็ 7 ครับ อันเนี้ยเป็นวิธีการคิดฟังก์ชัน inverse แบบเร็วๆ ลัดๆ ดีๆ ครับผม